หัวหมูคั่วสามเกลอค่ะคุณผู้ชม หรือหัวหมูคั่วกระเทียมพริกไทยรากผักชีนั่นเองนะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม วิธีทำง่ายมากๆเลยค่ะ ก็จะได้หัวหมูที่น่ากินแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์มาชวนทำหัวหมูค่ะ ที่เรากินเหลือเนาะชิ้นเล็กๆนะ เราหั่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็จะทำหัวหมู คั่วกระเทียมพริกไทยกันนะคะ หรือหัวหมูคั่วสามเกลอนั่นเองค่ะ เราได้หัวหมูแล้วก็พักไว้ก่อนเนาะ ทีนี้เราก็จะมาตำ เครื่องของเราเลย นี่ค่ะส่วนผสมก็จะมี ผักชีนะคะ ทั้งรากเลยแล้วอันนี้เราปลูกเองเนาะกระเทียมค่ะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ เมย์ตำพริกไทยดำก่อนนะคะ นี่ค่ะหอมๆเลย พริกไทยดำใส่เยอะก็จะหอมอร่อยเยอะนะคะ เขากระเด็นใช่ไหมเราก็ ตัดรากผักชีใส่ไปเลยค่ะ อันนี้เป็นผักชีที่เกือบแก่แล้วเห็นปะมีดอกออกแล้ว กลิ่นก็จะหอมมากๆเลยค่ะ กระเทียมเดี๋ยวถึงใส่นะ โขลกพริกไทยให้ ค่อนข้างแตกก่อน นี่ค่ะพริกไทยเราแตกดีแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ไม่ใส่ทั้งเปลือกนะให้เขาหอม ใครไม่ชอบก็จะปอกก็ได้ค่ะ นี่ค่ะพอได้อย่างนี้แล้วก็โอเคค่ะ เนี่ยที่เขาติดอยู่ตามเนี้ยมันยังมีความหอมอยู่เนาะไม่จะออก โอเคนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เปิดไฟเลยค่ะ ยังไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ นี่น่าจะเป็นกระดูก อันนี้คั่วเฉยๆนะ ยังไม่ใส่อะไรเลย คั่วให้เขาน้ำมันออกมาก่อนนะ แล้วก็หัวหมูเราก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ พอน้ำมันเริ่มออกแล้วแม่ก็จะใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่เราโขลกไว้ลงไปนะคะ นี้กลิ่นหอมก็จะออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ตรงที่ขูดก้นกระทะเนี่ยเขาจะหอม ความหอมมาเยอะเลยนะคะ จากกระเทียมพริกไทยรากผักชีเนาะที่เขาผัดกับน้ำมันนะคะ นี่ค่ะทีนี้ก็จะง่ายแล้ว นี่ค่ะ พอสีเขาเป็นได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรส นี่ใส่เกลือเม็ดนะคะ ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำตาลทราย เท่านี้เอง อันนี้ไว้ทานกับข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือกับข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะคุณผู้ชม เป็นเมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้เนาะ เวลาเราทำนะคะ เกลือเขาก็จะยังละลายไม่หมดก็จะอร่อยตอนที่กัดโดน คั่วหอมๆเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปตักใส่จานกันเลยค่ะ เดี๋ยวเตรียมจานก่อนนะ เนี่ยหอมๆเลยคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชม เราก็วางใบผักชีหน่อยเนาะ เท่านี้ก็อร่อยน่ากินแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ หมูสามชั้นคั่วสามเกลอของแม่เอ๋เนาะ หรือ ขอโทษทีไม่ใช่หมูสามชั้นแม่เอ๋พูดผิดหัวหมูค่ะ หัวหมูคั่วกระเทียมพริกไทยรากผักชีหรือว่าคั่วสามเกลอนั่นเองนะคะคุณผู้ชม หน้าตาน่ากินไหมคะหอมๆอยากให้กลิ่นหอมทะลุจอได้จังเลยค่ะ คุณผู้ชมจะได้กินกับแม่เอ๋ด้วยเนาะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆข้าวต้มหรือข้าวเหนียวก็เข้ากันนะคะ ลองทำดูนะคะคุณผู้ชม จะได้หัวหมูที่อร่อยอร่อยเปลี่ยนอีกเมนูหนึ่งเนาะ แม่ทำได้คุณผู้ชมก็ทำได้ค่ะ จะได้ไม่เป็นเมนูที่เสียของนะคะ หรือว่าเราอยากจะกินเนี่ยเราซื้อหัวหมูมาทำเลยก็ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ